The Destination.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ เวลา 10 โมงนิด ๆ แบบนี้ ทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN24 ค่ะ และสำหรับ Guest Destination ของเราในวันนี้นะคะ เขาเป็นเจ้าของบทเพลงรักที่ดังไปทั่วประเทศไทยค่ะ อย่างเช่น เพลงนี้ค่ะ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
แล้วก็เพลงนี้
ความรักของฉัน อาจจะเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งที่ยังห่วงอยู่ไกลๆในวันที่เธอมีความสุขอาจลืมกันไม่เป็นไรแต่หากเธอร้องไห้เมื่อไร ให้กลับมา
ถูกต้องเลยค่ะ เขาคือพี่โตนโซฟานั่นเอง ว่าแต่วันนี้เนี่ยพี่โตนจะชวนแพรวและคุณผู้ชม ไปสัมผัสจุดประทับใจที่ปลายทางกันที่ไหนนั้นเนี่ยแพรวว่าเดี๋ยวเราไปฟังจากปากพี่โตนกันเลยค่ะ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน
Guest Destination ของเราวันนี้เป็นหนึ่งในนักร้องดูโอลุคอบอุ่นขวัญใจสาวๆ ด้วยน้ำเสียงนุ่มชวนฝัน พี่โตนโซฟาค่ะ
ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
สวัสดีครับ โตนโซฟาครับ แล้วก็หลังจากที่ ทำอัลบั้มเพลงเรื่องมหัศจรรย์ในนามวงโซฟาเนี่ยก็หายไปเลยหายก็คือไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะฮะก็เปลี่ยนจาก คนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินเองเนี่ยก็ไปอยู่ในฐานะของโปรดิวเซอร์นะครับก็นอกจากเรื่องของ เป็นโปรดิวเซอร์ให้อัลบั้มเพลงให้กับค่ายเพลงต่างๆนะครับก็ยังทำอีกหลายงานอยู่เหมือนกันก็จะมีทั้ง ดีเจนะครับก็จะเป็นดีเจที่คลื่น Chill FM 89 นะครับคลื่นเดี่ยวกินเที่ยวช็อปอันนี้ก็จะจัด วันอาทิตย์นะครับ4โมงจนถึง6โมงเย็นที่ FM 89 ทำงานทุกวันครับไม่มีวันหยุดแต่ว่าด้วยความที่ เราคงอยู่ในฐานะของเหมือนคนรับผิดชอบโปรเจกต์อาจจะเป็นเหมือน project manager เพราะฉะนั้น มันคงจะไม่มีใครสั่งให้เราทำงานภารกิจหลักของเราก็คือรับผิดชอบงานนี้ให้สำเร็จลุล่วง ดังนั้นเนี่ย การทำงานที่บอกว่าทำงานทุกวันนะมันคงเป็นสิ่งที่เราเลือกเองคราวนี้เนี่ยพอทำงานหนักเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าช่วงที่เราทำงานเสร็จเนี่ยเราควรจะพักผ่อนให้เต็มที่เพราะฉะนั้น การพักของเราเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าการเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยก็จะไปชอบที่หนึ่งนะซึ่ง มีโอกาสไปบ่อยนั่นก็คือที่สะเมิง ความสวยงามก็จะเป็นทัศนียภาพภูเขาทั้งหลาย แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นไร่สตรอเบอรี่ค่อนข้างเยอะนะฮะอยู่ข้างบนแล้วก็มีเมืองด้วยมีวัดนี่ก็ สวยงามก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบทางเหนือหน่อยนะครับ ชอบจนกระทั่ง มีความคิดว่าอาจจะไปทำอะไรบางอย่างอยู่บนดอยสะเมิงนะฮะ อาจจะไปทำระยะสัก5หรือ10ปีนี้อาจจะอยากทำโฮมสเตย์หรืออะไรที่มันไม่ต้อง เป็นสิ่งก่อสร้างที่มันดูหรูหราถาวรมากนะฮะอาจจะแบบ เป็นที่ที่คนไปพักแล้วอาจจะใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นอาจจะเป็นคนคอเดียวกับเราอ่ะ นะฮะก็ ไปอยู่ใกล้ธรรมชาติให้มากที่สุดแต่ว่ายังปลอดภัยอยู่
สวัสดีค่ะพี่ตอน ค่ะพาถึงสะเมิงแล้วค่ะพี่ตอนอยู่ไหนคะ ฮะ พี่ตอนมาไม่ได้แล้วเหรอคะ ติดคอนเสิร์ต อ๋อ อ๋อมันไม่เคยมาเลยค่ะพี่ตอน อ๋อแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่ตอน ค่ะไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เอา ทำไงดีเนี่ย คุณผู้ชมคะตอนนี้พามาถึงสะเมิงแล้วค่ะสะเมิงนะคะเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดค่ะที่นี่นะคะมีลักษณะเป็นทิวเขาสูงค่ะทำให้อากาศเย็นตลอดทั้งปีแล้วก็ยังมีชาวไทยภูเขานะคะอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะสะเมิงนะคะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปลูกไม้เมืองหนาวค่ะโดยเฉพาะสตรอเบอรี่เลยแต่ว่าแพลวเนี่ย ไม่เคยมาสะเมิงเหมือนกันแล้ววันนี้พี่โตนก็ดันติดธุระมาไม่ได้อีกโอ้โหทำยังไงดีล่ะทีนี้แพลว่าเดี๋ยวแพลไปตามหาคนที่จะพาแพลเที่ยวที่สะเมิงดีกว่าค่ะ ไปตามหาตรงไหนดีนะ ไปตรงนู้นแล้วกันค่ะ ตามพามาค่ะ
A solid soul and the blood I bleed.
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
สนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า จากที่ทำการอำเภอสะเมิง น้องแพรวก็ออกเดินทางไปหาไกด์ที่ไร่นกภูผา ไร่สตรอเบอรี่ของดีเมืองสะเมิง
น้องแพรว
ค่ะ
วันนี้พี่แอนพามาเที่ยวแล้วนะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยที่ไร่นภาภูผานะคะ เป็นที่ที่สวยที่สุดในสะเมิงเลยของสวนสตรอเบอรี่นะคะ
ว้าว นี่ค่ะ แล้วที่อยู่ข้างๆพี่แอนตรงนี้นี่คือ
ค่ะ พี่ไก่
พี่ไก่พี่ไก่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ไก่เป็นเจ้าของไร่แห่งนี้ใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมที่นี่เนี่ยถึงเลือกปลูกสตรอเบอรี่ล่ะคะพี่ไก่
ที่นี่เสมิงเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่แบบปลูกสตรอเบอรี่มันดั้งเดิมมาก
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วจะปลูกสตรอเบอรี่กัน
ค่ะ
70%ของสตรอเบอรี่ที่ขายกันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะมาจากเสมิงเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนอาชีพที่แบบว่าเราสืบต่อกันมานะคะ
อืม ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นคนที่ ทานผลไม้ไม่ค่อยเป็นค่ะ อย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดแบบมีเป็นสตรอเบอรี่แบบส่วนผสมนิดนึงอย่างเงี้ยพอทานได้แบบเป็นลูกอ่ะยังไม่เคยทานเลยค่ะ แต่วันนี้ไหนๆมาถึงไร่แล้วค่ะอยากจะลองชิมสตรอเบอรี่อะค่ะพี่ไก่
อืมได้
สามารถไหมคะ
อยากชิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จัดเลย
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะคะ
โอ้โหดีจังเลยค่ะ
ตอนนี้ทางเชียงใหม่ก็มีการพยายามที่จะปลูกไม้เมืองหนาวเยอะ เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่อาจจะมีแบบเบอร์นี้พันธุ์นี้ ให้เราไปเที่ยวดูอะฮะว่าแบบที่นี่เขากำลังทดลองแบบนี้อยู่นะ ที่นี่เขาปลูกแบบนี้อยู่แล้วก็จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย ซึ่งมีค่อนข้างเยอะนะครับ มีค่อนข้างเยอะมาก บางอันก็เป็นส่วนตัวบางอันก็เปิดให้เข้าชมได้นะครับ
ว้าว โอ้โหนี่คืออะไรบ้างคะเนี่ยพี่ไก่คะ
อ่าเตรียมให้แล้ว เริ่มอันแรกก่อนอยู่ในแก้วน้ำสตรอเบอรี่
ค่ะ ค่ะ นี่คือขวดนี้เลยใช่ไหมคะ
คือขวดนี้เลยน้ำสตรอเบอรี่
นี่น้ำสตรอเบอรี่ 70%พร้อมดื่ม
ใช่
นี่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองชิม
น้ำแข็ง ลองชิมด
ชิมเลย
ู
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะ
ได้เลย
มา
นี
ยินดีต้อนรับสู่สะเมิงค่ะ
่ ค่ะอร่อยค่ะคุณผู้ชม
ผ่านไปหนึ่งอย่าง
ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปเป็นอะไรดีคะ
อันนี้
อันนี้คือ
ทานเล่นได้สตรอเบอรี่อบแห้ง
อ๋อนี่ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทานสตรอเบอรี่สดๆแต่ก็ยังมี
สตรอเบอรี่อบแห้ง ใช่แล้ว สตรอเบอรี่อบแห้ง้มาให้ทาน
สตรอเบอรี่อบแห ง ค่ะ
อ่ะลองชิมได้นะแม่
ได้ค่ะอุ้ย
โอ้ยแต่ ลองชิมเลยค่ะ
ค่ะขอชิม
เอาพก ไว้บนรถ
ใช่ได้ได้
ได้เลย
เอานะคะ ก็ เปรี้ยวอมหวาน
ใช่เปรี้ยวๆหวานๆนะ
กำลังดี อร่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้คือ
คือ
ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่
ทอฟฟี่
ทอฟฟี่สตรอเบอ
ท็อฟฟี่
สตรอเบอรี่ทอฟฟี่สตรอเบอรี่ที่ทานเล่นได้อย่างดีเลยค่ะ
รี่ว้าว ขอบคุณค่ะ นี่
เอาบ้างสิ
แก้เหงา
แบบนี้
ใช่ละ
พกพาสะดวก
เพราะความสะดวกค่ะ
อร่อยโหก็เรียกได้ว่าที่นี่มีครบเลยนะคะมีทั้งทอฟฟี่สำหรับเด็กๆหรือว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่มาเนี่ยก็มีทั้งน้ำสตรอเบอรี่และถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาสังสรรค์ก็มีไวน์ด้วยเหมือนกันเอ๊ะตอนนี้เราก็มาถึงสะเมิงสักพักหนึ่งแล้วสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าสะเมิงเนี่ยแปลว่าอะไรอะคะ
คำว่าสะเมิงเนี่ยความหมายมันมีได้หลายความหมาย แต่พอสรุปมาได้จริงๆก็คือคำว่าฟ้ารุ่ง
ค่ะ ฟ้ารุ่งนี่ความหมายจริงคือฟ้ารุ่งแสดงว่าถ้าเกิดภาพบรรยากาศตอนเช้าของสะเมิงนี่ต้องสวยงามมากๆเลยแน่ๆเลยใช่ไหมคะพี่ไก่
ค่ะฟ้ารุ่ง ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะคะอยากจะชวนคุณผู้ชมเลยมาเที่ยวที่นี่กันเนาะนี่เดี๋ยวชิมน้ำสตรอเบอรี่ต่ออร่อย <laughs> แต่พี่ไก่บอกว่าที่นี่นะคะมีทั้งที่พักแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวแพลจะรบกวนให้พี่ไก่พาแพลเดินชมที่นี่แล้วก็พาไปทำกิจกรรมหน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เย่ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
แอบเอาทอฟฟี่ไปด้วย <laughs> อร่อยอร่อย
นั่งดูภูเขาไปสูดอากาศซึ่งแบบคนเมืองอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสสูดอากาศที่มันสดชื่นขนาดนั้นนะฮะไปก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรมาก หรือถ้าจะเป็นกิจกรรม adventure ก็มีเหมือนทั่วไปขับรถ ATV หรือ เดินเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยก็บางที่เขาก็จัดเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูหลังนี้ใช่ไหมคะพี่ไก่
ใช่แล้วค่ะ พี่ช้างพาเข้าไปดูบ้านดินบ้านดินเนี่ยจะเป็นบ้านแบบหนึ่งที่อยู่ในไร่นะแบบหมายถึงว่าที่เนี่ยจะมีหลายแบบมากเลยมีกระต๊อบมีบังกะโลไม้แต่ที่เนี่ยที่ภูมิใจนำเสนอก็คือแบบบ้านดินแบบดิบๆของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะ
มอืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าค่ะ
เราไปดูข้างในกันนะ โอเคไปค่ะอันนี้เป็นบ้านดิน
โอ้
เข้ามาเลยค่ะ
ว้าวมีสองห้องนอนเหรอคะ
ใช่แล้วสองห้องนอนถ้าเป็นหลังเนี่ยจะมีสองห้องนอนค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนตรงนี้เราเอาไว้ทำอะไรคะ
แล้ว เอาไว้สำหรับแบบว่าเป็นบาร์นั่งดื่มกันบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยจิกจิกค่ะ
นี่ เข้าไปลอง
ดูในห้องนอนกันนะคะได้เลยค่ะ
ดูห้องนอนดีกว่า ค่ะ
อ้าวเข้ามาเลย
โอ้โห
นี่เป็นห้องนอนแบบว่าเหมือนถ้ำไหมอารมณ์แบบว่าใช่เหมือนดิน
นี่ใช่ค่ะ มีมุ้งด้วย
มีมุ้งกลางมุ้ง
ขอลองนั่ง
เช็ดค่ะ
โอ้สบาย
ใช่แล้วมันจะรู้สึกเย็นนะ
<laughs> ค่ะ
ทึมๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าถ้าเท่าที่พี่สังเกตดูคนที่มาชอบมานอนบ้านดินเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือชอบความเงียบ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะบ้านดินน่ะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเงียบเขาจะเก็บเสียงเขาจะแบบรู้สึกเราอยู่เนี่ยเหมือนในถ้ำอ่ะเหมือนอารมณ์แบบอย่างนั้นน่ะเออ่เออเออเหมือนแบบเงียบๆนอนอ่านหนังสือเปิดหน้าต่างลมเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบอารมณ์อย่างนั้น
ค่ะ อ๋อใช ค่ะโหดีจังเลย ค่ะ
อ่าป้ายขึ้นไปพักผ่อนข้างบนก่อน
ค่ะหลังนี้ใหญ่มากเลยนะคะพี่ไก่
ใช่แล้วค่ะใช่ ไฮกลับมาแล
มาแล้วค่ะพี่แอน
วันนี้เที่ยวสนุกหรือเปล่
้ว
ค่ะไปชมบ้านดินตรงนู้นมาน่ารักมากๆเลยว่าตกแต่งเองหมดเลย
า
ใช่ใช่ใช่
ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวพี่แอนจะพาแพรไปเที่ยวไหนต่อคะ
ไปไหว้พระที่รอยพระพุทธบาทวัดปากบ้วยค่ะอีกชุมชนหนึ่งใกล้ๆนี่เองค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
ลาพี่ไก่ตรงนี้นะคะขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยพาแพลเดินชมไร่สตรอเบอรี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
หลังจากชิมสตรอเบอรี่หลากหลายรูปแบบ พร้อมชมที่พักสวยๆ พี่แอนก็พาเราไปทำบุญไหว้พระกันบ้างค่ะ
เอาแล้วนะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะของสะเมิงคือรอยพระพุทธบาทวัดป่ากล้วย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งถ้าเราขึ้นไปแล้วก็จะเจอรอยพระพุทธบาทกับพระเจ้าตาเขียวนะคะ
อ๋อ
เราเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักน้องเพนเขาเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ป่ากล้วยเขาจะพา
ค่ะ
น้องแพรวขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ไปกราบไหว้ข้างบนนะคะ
ค่ะ
นี่น้องเพนค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนนะคะ ให้พี่เพนหรือพาขอเรียกว่าพี่เพนละกันพาขึ้นไปชมด้านบน
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็น
ค่ะยินดีค่ะ
ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะเดินขึ้นด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณเกือบ100บันได
ค่ะ
เกือบ 100 ขั้นค่ะ
อ๋อ เกือบ 100 ขั้นได้ โอเคค่ะ สู้ตายเลยค่ะ
ถ้านับได้ก็นับไปเลย
ค่ะ โอเคจะได้เป็นการฆ่าเวลารู้สึกว่าแบบไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรา
ค่อยๆขึ้นนะคะ เพราะว่าชันนิดนึง ค่ะ น้องแพรวคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่วัดพระพุทธบาท
ค่ะ ค่ะ
ป่ากล้วยนะคะที่เห็นด้านหน้าตรงโน้นนะคะ เป็นบ้านห้วยคอก ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสะเมิง
อ๋อ
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอสะเมิง
ตรงไหนคะไหนวัดคะ
ตรงโน้นค่ะ ฝั่งโน้นที่เห็นหลังคาวัดลิบๆใช่ไหมคะตรงโน้น
อ๋อ เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ ไหนเอ่ย โหอ๋อ ตรงนี้
โน่นค่ะ สวยงามมากเลย แล้วฝั่งตรงที่เราเห็นหลังคาลิบๆตรงนี้จะเป็นสวนสตรอเบอรี่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นมีโฮมสเตย์ด้วย
ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตอนนี้ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทด้านบนกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรา เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะไปกันค่ะพี่แอน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากราบพระเจ้าตาเขียวเรียบร้อยแล้วเนาะน้องแพรว
ค่ะ
ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าตาเขียวนะคะ จะดูด้านหลังว่าพระเจ้าตาเขียวของเราเนี่ยมี
ดวงตา
ดวงตาท่านสีเขียวใสสดใสเหมือนหยก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเหมือนหยกลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็ ที่ประวัติของการสร้างพระเจ้าตาเขียวเนี่ยมาก็น่าจะเป็นสมัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของพระเจ้าตาเขียวเนี่ยจะมีรอยประทับพระบาทของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นหินทั้งก้อนเลย
อืม
แล้วก็มีรอยประทับของพระบาทของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
สมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยท่านมา บูรณะตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเนาะเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่
ค่ะ
เขาพูดให้เรารุ่นลูกรุ่นหลานฟังอย่างเงี้ยแล้วก็มีรุ่น
สืบสานต่อ
จากนั้นมาก็มีครูบาสม ของตำบลสะเมิงเหนือวัดโป่งกวาวเนาะท่านมาบูรณะบันไดให้พี่น้องสาธุชนขึ้นมากราบมาไหว้
ค่ะ
แบบสบายๆไม่ต้องเป็นขี้ดินขี้โคลนเนาะอย่างที่เราขึ้นมาตรงข้างหลังเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เป็นดินเต็มเลยก็เลยต้องเดินขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาน้องแพรวไปดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอยพระพุทธบาทจ้า
รอยพระพุทธบาท ค่ะ นี่คือรอยพระพุทธบาทที่พี่เพนบอกแพรไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องแพรวหลังจากที่เราไหว้พระเจ้าตาเขียวเรียบร้อยแล้วก็มาดูรอยพระพุทธบาทตรงนี้อันนี้มีเป็นธรรมชาติมาอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าแต่ตรงนี้มันจะเป็นหินคือธรรมชาติทั้งข้างนอกข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ไหว้พระพร้อมชมวิวสวยๆกันที่วัดพระพุทธบาทป่ากล้วยแล้ว พี่แอนก็พาน้องแพรวไปผ่อนคลายกันที่น้ำพุร้อนโป่งกวางกันต่อ
เรามาจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะคะของอำเภอสะเมิงค่ะ ที่ตะกี้เมื่อกี้เรานี่ไปที่พระพุทธ
ไปที่วัดค่ะไปสักการะรอยพระพุทธบาท
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็เดินทางมาที่นี่อีกนะคะมาที่นี่ชื่อว่าน้ำพุร้อนโป่งกวาวค่ะ
ค่ะ นี่เลยโป่งกว้าว
นี่ค่ะ ค่ะ
แล้วที่น้ำพุร้อนแห่งนี้นี่มีอะไรให้แพรได้ลองทำบ้างอะคะ
เราก็จะมีที่ อาบน้ำแร่แช่นะคะโดยวิธีการแช่ทั้งมันจะมีห้องให้อาบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สำหรับส่วนตัวนะคะสองคนก็ได้คนเดียวก็ได้ค่ะมีแล้วก็สำหรับ อาบน้ำเป็นครอบครัวหรือ มาเป็นทีมอะค่ะเล่นด้วยกัน
อ๋อมาเป็นกลุ่มมีทั้งแบบกลุ่มแล้วก็แบบเป็น
ค่ะ
private แบบส่วนตัว
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมีส่ปาอีก
นี นะคะข้างในมีสปาด้วยโอ้โหแล้ววันนี้เนี่ยพอจะลองขอแช่น้ำร้อนที่นี่บ้างได้ไหมอะคะ
ค่ะ มีค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยดีกว่าค่ะพี่แอน
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ นี่อันนี้เป็นห้องใหญ่ใช่ไหมคะที่บอกว่ามากันเป็นกลุ่มก็สามารถมาแช่ที่นี่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปแช่กันเลยดีกว่าค่ะพี่แอน โหสบายมากๆเลยค่ะน้ำไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ
ค่ะ
อุณหภูมินี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่แอน
อุณหภูมิประมาณ 35 องศาถึง 45 องศาค่ะแต่ก็ตามฤดูกาลอีก
อ๋อ ค่ะ
หน้าฝนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ฝนตกเยอะ
ค่ะ
น้ำหน้าดินผิวดินเนี่ยมันเยอะมันก็เลยทำให้น้ำแร่ของเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็
อืม
อุ่นอยู่
ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวนี่มาแช่นี่คงจะอุ่นสบายเลยนะคะ
สุดๆค่ะ เป็นไงบ้าง
เออตอนนี้ผ่อนคลายมากเลยค่ะพี่แอนแต่เห็นบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังมีอะไรต่ออีกคะเนี่ย
สปา
โอ้
คลายเส้นค่ะ
คราวนี้แหละพอจะแบบรีแลกซ์แบบเต็มที่เลย
คลายเส้นจะได้ครบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปทำสปากันตรงไหนอะคะ
ไปตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
อืม
อีกหน่อยหนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำสปากันเลยดีกว่าตอนนี้พร้อมมาก
ได้เลยค่ะ
ผ่อนคลายชอบจัง สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนมากๆเลยค่ะที่พาไปเที่ยวหลายที่เลยในสะเมิงวันนี้นะคะแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมาเที่ยวที่สะเมิงและอยากมีพี่แอนเป็นไกด์แบบนี้บ้างเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสามารถติดต่อได้มาที่เครือข่ายท่องเที่ยวเชิงรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมอำเภอสะเมิงค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
089-555-7470 หรือ www.an1tour.blogspot.com ค่ะ
นี่ก็จะมีพี่แอนพาเที่ยวเหมือนที่พาเราและคุณผู้ชมเที่ยวในวันนี้นั่นเอง
แล้วเรายังมีไกด์อีกมากมายค่ะเยาวชนก็มีค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะดีมากๆเลยนะคะและเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณนะคะพร้อมมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้พี่แอนด้วยค่ะ และพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination นะคะพราวมีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเรามีอยู่ว่าชื่ออำเภอสะเมิงแปลว่าอะไรค่ะพิมพ์ D1 ถ้าตอบว่ารุ่งสางหรือว่า D2 ถ้าตอบว่ายามเย็นค่ะถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบแล้วเนี่ยก็ส่ง SMS มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยใครที่ตอบถูกก็รับของที่ระลึกไปเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะไปชมเฉลยและฟังรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โตนโซฟามากๆเลยนะคะที่ได้แนะนำสถานที่สุดประทับใจดีๆแบบนี้ให้พาและคุณผู้ชมได้มาสัมผัสกันค่ะตอนนี้เวลาในรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางของเราหมดลงซะแล้วล่ะค่ะพบกันได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงนิดๆทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN24 ค่ะวันนี้พอขอตัวลาไปก่อนนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมหาว่าเราไปท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่ละคนคงมีวิธีการหาแรงบันดาลใจใหม่ๆที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่ยอมรับกันมานานแสนนานเลยว่าการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดหนึ่งอย่างก็คือการท่องเที่ยว